ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เรา ได้มา กางเต็นท์ใต้ ต้นซากุระนะครับสะพานซากุระ ขุนวาง ครับตอนนี้เราได้สถานที่เหมาะที่สุดคืนนี้เราก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับนี่บรรยากาศสวยจริงๆนะครับตรงนี้ สวย คืนนี้ก็จะนอนอยู่จุดนี้ครับ พอใจไหม สวยไหม สวยหาต้องบอกว่าหา จุดลักษณะนี้ยากมาก นะครับ มาเห็นจุดนี้เราต้องประทับใจตอนนี้อยู่ที่ 4:30 น ข้างหลังเราจะเป็นภูเขาตอนนี้ ดวงอาทิตย์กำลังจะรับภูเขาทีนี้ช่วงนี้การถ่ายรูป
อันนี้มันจะเป็นทิศอะไรทิศตะวันตกเหรอ
นี่ทิศตะวันตกนี่ทิศตะวันออก ตอนนี้ พอตะวันลับภูเขาเนี่ยแสงแดด จะไม่มีแสงดวงอาทิตย์แล้วแต่ความสว่างยังมีช่วงนี้จะถ่ายรูปสวยมาก สวยมากฉะนั้นก็ใครหากจะมาเที่ยวที่สะพานซากุระนะครับ ต้องมาช่วงนี่แหละประมาณ 4 โมง เริ่มมาถ้าจะมาช่วงบ่ายนะ4 โมงแล้วก็ 4:30 นเนี่ยแดดก็จะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยไม่มีแดดแล้วนะครับแล้วก็รูปออกมาเนี่ยรับรองว่าสวยสวยมากเลย คืนนี้เราก็จะนอนอยู่ตรงนี้ใต้ นะครับร่มดอก ซากุระนะครับสวยมากเลยต้องบอกว่า นะครับสุดยอดมาก อันนี้ก็นักท่องเที่ยว เราอาจจะรบกวนนักท่องเที่ยวบ้างแต่ว่า เราจองไว้แล้ว <laughs> เราเอาอุปกรณ์มาวางไว้ตั้งแต่บ่าย เนาะ บ่ายโมง ประมาณบ่ายโมง อันนี้ก็ แล้วก็ เจ้าของรีสอร์ทคุณตาแกก็ เลือกได้เลยเลือกได้เลยโซนนี้แกบอกว่า เราก็รีบ
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่เราก็รีบเอาอุปกรณ์มาจองไว้ก่อนแต่ยังไม่กางนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวจะรบกวนนักท่องเที่ยว เราเพิ่งเนี่ยมากางเสร็จเนี่ย 4:30 นซึ่งนักท่องเที่ยวก็เริ่มบางแล้วแหละช่วงนี้เริ่มบางแล้ว เขาก็จะเข้าที่พักใช่ไหมล่ะครับเราก็มากางเต็นท์ตรงนี้ วันนี้ก็มี เพื่อนเพื่อนมากางเต็นท์กันเยอะนะครับเพื่อนเพื่อนชาวแคมปิ้งกันก็มานะครับ ก็สวยงามอลังการ จริงๆนะครับ ออกจากบ้านครับถึงจะเห็น ออกจากบ้านถึงจะเห็น วิวแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะครับ สวย แล้วมันก็มีอีกหลายมุมนะครับ หลายมุมที่กล้องเราไปยังไม่ถึง เดี๋ยวก็จะถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ความงามของสถานที่แห่งนี้ แล้ว ค่าบริการ คนละ 100 บาท เท่านั้นเอง ไม่มีค่าจอดรถ ไม่มีค่าเข้าสำหรับคนที่จะมานอนกางเต็นท์คนละ 100 บาท แต่ถ้าสำหรับคนที่ผ่านมาไม่ได้นอน คนละ 30 บาท นะครับ คนละ 30 บาท อันนี้ก็ เป็น สถานที่ ซากุระเมืองไทย เขาเรียกว่าสะพานซากุระขุนวาง
เออมีร่มไม้
นะครับ นี่นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็ มุมนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเรา นี่เต็นท์ของเรา แล้วก็เก็บบรรยากาศ เบื้องหลังแห่งความงาม สวยมากครับ มองเห็นนั่นคือเต็นท์ของเรานะครับ สีออกเขียวอ่อนๆนั่นคือเต็นท์ที่เราจะต้องจะนอนคืนนี้ครับ สถานที่สวยมาก
มาม่า
ผัดมาม่า
มาม่าทรงเครื่อง
มาม่าทรงเครื่อง มีผัก มีไข่ มีหมู แล้วก็เส้นมาม่า ง่าย แต่อร่อย บอกว่าไม่อร่อยไม่ได้
ไม่ได้กิน
<laughs> วันนี้อากาศหนาวมาก หนาวกว่าเมื่อคืน
เมื่อคืน14 องศาทำไมเราไม่หนาว
วันนี้เย็น เย็นเจี๊ยบเลย หนาว พรุ่งนี้ก็จะเข้าเชียงใหม่ แล้วก็จะไปพักที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิด ถ้าเราไม่ได้ออกจากบ้านเราก็จะไม่เห็นรูปที่มีความสวยงาม คำคมประจำตัวผม อย่าปล่อยเวลาผ่านไปโดยไม่มีรูปภาพ เราต้องมีการบันทึกรูปภาพไว้ทุกกิจกรรมของเรา เพื่อให้ลูกให้หลาน เขาจะได้เห็นในอนาคต นี่เป็นบรรยากาศเวลา 1 ทุ่มนะครับ ที่สะพานซากุระขุนวาง อากาศวันนี้หนาวมากๆเลย เย็น ผมยังไม่อาบน้ำแต่แม่บ้านอาบแล้ว หนาววะ
พอดีตามีน้ำอุ่นไว้อาบน้ำอุ่นแบบว่า น้ำต้มน้ำต้มแล้วเราเอาน้ำต้มไปผสมน้ำเย็นอาบก็ สบายสบายดีอยู่
น้ำต้มแบบไหนเขามีไฟฟ้าหรืออะไร
เป็นหม้อหม้อ
หม้อไฟ อ๋อมันก่อไฟ
หม้อประกอบอาหารนี่แหละแต่ตาแกมีไม้ฟืนสุม
ฟืน อ๋อไม่ใช่เตาแก๊ส
แบบ ตลอดเลยลูกค้าอยาก
มันไม่ใช่เตาแก๊สไม่ใช่เครื่องทำน้ำเย็นน้ำอุ่น
ไม่ใช่ เป็นเตา
อ๋อเป็ นเตา
เขาเรียกอะไรเตาฟืน
ก่อไฟขึ้นมาเตาฟืน
เออ เตาฟืน
เตาฟืนแล้วก็ต้ม
ต้มไว้ตลอดถ้าใครอยากอาบ
ไว้ตลอดถ้าช่วง
ก็ไปตักมันอยู่หน้าห้องน้ำก็ตักใส่
อ่า
ถังแล้วไปผสมน้ำเย็นอาบเองก็
อ๋อ <chuckles> เออถ้าอย่างนี้อาบได้อาบได้เออ
ได้เลยแบบ ได้เลยค่ะได้แบบเหมือนอาบอยู่บ้านเลย
<chuckles> ต้องคุยกับตาช่วงเย็นนะบอกว่าถ้า ปีนี้อากาศไม่หนาว แต่ถ้าอากาศหนาวจริงๆโอ้โหคุณตาว่า มันแบบ
ดอกมันจะสวยมันจะ
ดอกหนึ่งดอกไม้มันจะสวยกว่านี้เยอะ
ทั้งใหญ่ทั้งสีเข้มใช่ไหม
มันจะบานมันไม่มีใบใช่ไหมแล้วทีนี้ที่สำคัญคือมันจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้มันต้องใส่ถุงมือถุงเท้าอะไรหนาวเหน็บกว่านี้อีก แสดงว่าปีนี้เรามา จังหวะพอดีอากาศ
อืมเรา
ไม่ได้หนาวมากเกินไป นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เต็นท์ในช่วงกลางคืนเก็บบรรยากาศมาท่านผู้ชมเห็นข้างบนนั่นก็คือดอกซากุระ นะครับเราอยู่ใต้ดอกซากุระแล้วก็ตาบอกว่า ปีหนึ่งมันก็จะมีเวลาบานอยู่ประมาณ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เท่านั้นเอง
ที่มันใช้เวลาหลังจากนั้นก็โรย
ที่ใช้ที่สวยๆจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์นี่หลังจากวันนี้วันที่18ก็ประมาณ1 อาทิตย์มันก็จะโรยแล้ว นะครับก็จะโรยแล้วก็จากนั้นใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็ต้อง เช็คดูหรือมีเบอร์โทร คุณตาใช่ไหมเรามีเบอร์โทรก็สามารถโทรสอบถามว่าบานหรือยังมาช่วงไหนนะครับเราจะได้ไม่พลาด นะครับ ช่วงนี้อยู่ที่เวลา 6:30 น.นะครับ นักท่องเที่ยวคู่แรกที่มาถ่ายภาพณจุดนี้สวยงามมากครับ โอ้โห น่ารักครับ แสงอ่อนๆของพระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นมาสาดส่องกับ ความสว่างเล็กๆ อันนี้ภูเขา ด้านหลังครับ สวยมากครับ จะได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงน้ำตกเสียงลำธาร สวยครับ สวยมาก สีสันยามเช้า 6:30ครับ เต็นท์สีชมพู สวยมากครับ เข้ากับดอกซากุระเลย เมื่อคืนเป็นไงอากาศ
หนาว
ลม
ลมแรงเท่าไหร่นะ17 องศา
แรง แล้ว ตรงเนี้ย สมอถอนเลยเพราะลมแรงตื่นขึ้นมาเห็นสมอถอนตัวหนึ่งก็เลยต้องมาเก็บไปตรงที่ ฝ่ายชีตกัน บังแดด นะครับตอนนี้จะเห็นนักท่องเที่ยวกำลังทยอยเดินผ่านมามุมนี้เป็นมุมที่สวยมาก แล้วใต้ร่มตรงเนี้ยมันเป็นจุด กางเต็นท์ ตัวสุดท้าย นะครับ หรือจะเรียกว่าตัวแรกที่ติดสะพาน ตัวแรกที่ติดสะพาน นะครับก็ต้องบอกว่าเราได้มุมที่ความจริงไม่อยากเก็บ <laughs> อยากจะอยู่อีกสัก 2-3 คืน แต่ว่าก็ต้อง เย็นนี้ก็จะไปที่เชียงใหม่ เป็นไงแม่สวย
สวยอยู่
ประทับใจไหม
โอเคดีมากครั้งหนึ่งในชีวิต
ตอนนี้ก็ สายแล้วครับ2 โมงเช้าได้เวลาเก็บ ที่นอนเก็บเต็นท์ <laughs> ให้นักท่องเที่ยวได้มา ยนต์ความงามตอนนี้นักท่องเที่ยว ก็เริ่มทยอย เข้ามาตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับฉะนั้นเรา จะเก็บเต็นท์ตรงนี้ ครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงดงาม ของ ซากุระ ซึ่งกำลังบานรอรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เมื่อคืนนอนอยู่ตรงนี้ ลมแรงมาก ลม หนาว แรง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือสะพานซากุระ นะครับซึ่งอยู่ที่ขุนวาง เป็นที่ของเอกชนนะครับที่ให้บริการนักท่องเที่ยวได้มา ชมความงดงามของ ดอก ซากุระเมืองไทยนะครับด้านหลังก็เป็นภูเขาสูงเหมือนหน้าผานะครับเหมือนหน้าผาแล้วก็สถานที่อย่างนี้ก็โอบล้อมด้วยภูเขาด้านหลังนะครับต้องสวยงามมากฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาจุดนี้ผมเชื่อว่านะครับทุกคนต้องประทับใจแล้วก็เก็บภาพประทับใจนี้นะครับ กลับบ้านนะครับไปเผยแพร่แล้วก็ท่านที่อยู่บ้านครับผมว่าต้องออกมาแล้วแหละนะครับมาชมความงามเพราะว่าดอกซากุระนะฮะก็จะอยู่กับ เราไม่นานนะครับอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์ก็จะโรยแล้วนะครับอย่าพลาดครับ